มาละ
อืดแล้ว นี่ กี่อืดอืดอืดทำไม
ออกไหมล่ะ
น้ำข้ามออกหรือว่ามันแตกเลยวะ
อืด
บอมเด้งเลย
เบ่งแล้วกี่แล้วอืดแล้วอืดแล้ว
หลมหมดหมดละออกแล้วออกแล้วเบงอยู่
อืด
ออกแล้วออกแล้ว
ทำไมทำไมกี่ทำไมแล้ว
อ๋อมันออกขวางบูต้องช่วยมันดึง
ดำเหมือนรถไหม
ใส่ปากดอยปะ
อือ
กินแล้วเนี่ยกิน
น้ำมันยังเขา
ขอได้ว่ากิน
ได้หกแมวไหนด้วย
พอมันจะโชคดีนะ
หอมปะหอมปะ
อืมอีอะ
เปิดจองจ้า เปิดจอง.